ติน่าทะเลาะกับฝ่ายบัญชีของบริษัทตลอดเลยอะนี่ล่าสุดเนี่ยฝ่ายบัญชีเพิ่งมาบอกว่าคุณติน่าคะคุณติน่าจะแจกหนังสือฟรีโดยที่ไม่มีกำไรไม่ได้นะคะ ซึ่งติน่าก็แบบติน่าอยากทำอ่ะโอเคป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากเนี่ยได้หนังสือฟรีนะคะ ตอนนี้เนี่ยติน่าก็กำลังแจกหนังสือ Smart Marketing สูตรสำเร็จขายดีออนไลน์ด้วยการตลาดแบบอัจฉริยะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราก็จะรู้เนาะว่าในหลายจังหวัดเนี่ยประสบกับภาวะน้ำท่วมนะคะทำให้เจ้าของธุรกิจหลายคนหรือว่าร้านค้าหลายหลายร้านเนี่ยก็ต้องปิดกิจการไปด้วย บางร้านเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยว่าจะกลับมาเปิดเมื่อไหร่ติน่าก็เลยอยากที่จะช่วย support ตรงนี้นะคะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราสามารถที่จะทำออนไลน์ได้ เราสามารถที่จะขายออนไลน์ได้เนี่ยเราจะเพิ่มลูกค้าใหม่ได้ เพิ่มยอดขายได้เพิ่มกำไรได้ โดยไม่จำเป็นที่จะต้องพึ่งทำเล เราจะเห็นเนาะเวลาที่มีวิกฤตต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวิกฤตน้ำท่วมที่เราเจออยู่ตอนนี้ หรือวิกฤตโรคร้ายที่ผ่านมานะคะ ธุรกิจที่มีทำเลส่วนใหญ่ก็จะได้รับผลกระทบเป็นธุรกิจแรกๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากที่จะมีแผนสำรอง อยากที่จะมีรายได้เข้ามาอีกช่องทางหนึ่งผ่านการทำออนไลน์เนี่ยคุณสามารถที่จะแคปหน้าจอนี้แล้ว add ไลน์มารับหนังสือฟรีได้นะคะ แอทครูทีน่าเพื่อที่คุณจะได้เริ่มทำออนไลน์ มีแนวทางมีวิธีการแล้วก็ทำให้ถูกต้องตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณสนใจหนังสือเล่มนี้มีจำนวนจำกัดนะคะ รีบทักมาได้เลย แอทครูทีน่าค่ะ